And his name is John C.
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเบียร์แล้วก็ 59 ออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวรถเก๋งที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ เป็นค่ายของ Toyota นั่นเอง ตัวนี้เป็น Toyota altis นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะคะ รถเป็นตัว G ปี 2014 นะครับกำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ 122 แรงม้าเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาดูในส่วนของตัวสเปครถกันก่อนเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวสเปครถคันนี้นะคะ ด้านหน้าครับกระจังหน้าออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามครับเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะรุ่นนี้ ตัว ด้านหน้าดีไซน์ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูเรียบแล้วก็หรูแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตเป็นไปในตัวนะคะสำหรับคันนี้ครับ สภาพสีไม่มีในส่วนของตัวร่องรอยลักยิ้มสะเก็ดหินใดๆนะคะรับประกันได้เลยว่าสีเนี่ยให้อยู่ที่ 95-99% เลยนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างระบบช่วงล่างตัวนี้เป็นดิสเบรกมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของตัวระบบเบรกของเขาเนี่ยเป็น ABS แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรก EBD ใส่เข้ามาให้ด้วยครับ แล้วก็พร้อมด้วยในส่วนของระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมในเรื่องของการทรงตัว VSC ตัวนี้ก็ยังถูกใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว Toyota altis คันนี้ครับ แม็กเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 16 ครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ เสริมในเรื่องของความหรูหรามาให้ด้วยการติดแถบโครเมียมมาให้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ระบบป้องกันการโจรกรรมตัวนี้ถูกใส่เข้ามาให้นะครับ แล้วก็กระจกเดิมๆมาจากโรงงานโตโยต้านะครับสำหรับคันนี้เดิมๆทั้งคันนะฮะ รวมไปถึงในส่วนของตัวคิ้วขอบประตูนะครับตัวนี้ก็เสริมในเรื่องความหรูหรามาให้ด้วยการติดแถบโครเมียมมาให้นั่นเองนะฮะ ด้านท้ายครับมาดูว่าด้านท้ายของเขาออกแบบมาได้ยังไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายของเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างใหญ่ครับมองเห็นได้ชัดเจนดีไซน์ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวครับรุ่นนี้แล้วก็เป็น LED นะฮะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้ครับโลโก้ Corolla Altis นะฮะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะครับ คิ้วท้ายครับเสริมคิ้วท้ายเป็นโครเมียมมาให้พร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้โตโยต้ามาให้ด้วยครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ครับ มาดูในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระของตัวคันนี้นะฮะตัวนี้ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิด จากกุญแจรีโมทได้เลยนะครับ โอเคนะครับในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระด้านท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ดูกว้างขวางมากๆฮะสำหรับในส่วนของตัว Toyota altis คันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแม่แรงครับล้อไหล่ครับทุกอย่างยังเดิมๆมาจากโรงงานนะฮะรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้ครับ ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับมานะครับเนี่ยเหลี่ยมน็อตตัวนี้ยังไม่ลบนะฮะหัวน็อตยังเดิมๆนะครับสำหรับตัว Toyota altis คันนี้ครับ confirm ให้เลยว่าตัวนี้ไม่มีในเรื่องของการชนท้ายมาแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบไล่ฝ้าหลังมีมาให้นะครับพร้อมด้วยในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่3โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของคันนี้กันนะครับว่าเขาจะให้ออปชั่นอะไรมาบ้างครับ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของตัว Toyota Corolla altis คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าขึ้นมาแล้วออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะสปอร์ตมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารครับคุมโทนมาให้เป็นสีเบจนะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะรุ่นนี้ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเขายังติดตั้งระบบ ISOFIX มาให้ด้วยครับจะช่วยในเรื่องของ ยึดกับคาร์ซีทนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ระบบตัวนี้เนี่ยเสริมในเรื่องของความปลอดภัยได้ครับ เบาะหนังสีเบจออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูสบายตาแล้วก็สะอาดมากๆครับภายในมันจะเสริมในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองว่าให้มันกว้างขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับเบาะสีอ่อนๆสีเบจแบบนี้นะครับ ดูสบายตาครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผงคอนโซลฮะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับเสริมในเรื่องความหรูหรามาให้ด้วยการตัดแถบโครเมียมมาให้ครับเสริมลายเคฟลามาให้ด้วยนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับสำหรับคันนี้ครับ หน้าจอวิทยุครับรองรับในส่วนของ FM AM ครับ USB ได้ AUX ได้นะฮะสำหรับตัวนี้เล่น CD ได้ครับระบบแอร์ให้มาเป็นมาตรฐานครับมีตัวปรับอุณหภูมิปรับแรงลมให้ครับรวมไปถึงในส่วนของตัวระบบไล่ฝ้าให้ด้วยระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถก็ใส่เข้ามาให้ครับสำหรับตัวแอร์ครับ ช่องต่อไฟ 12 โวลต์มีให้ 1 ช่องนะครับสำหรับตัวแผงคอนโซลหน้าฮะส่วนระบบเกียร์ของเขาเนี่ยเป็น Super CVT นะคะตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 speed นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตไว้ให้สำหรับเร่งแซงด้วยครับสามารถ shift เกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะคะสำหรับรุ่นนี้ครับ มาดูทางด้านของพวงมาลัยกันบ้างนะคะพวงมาลัยออกแบบมาเป็นหุ้มหนังให้ครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบยุบตัวได้ลดแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านซ้ายนี่ควบคุมในเรื่องของตัวเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอวิทยุนะครับ แอร์แบ็กนะฮะตัวนี้แอร์แบ็กให้มาเป็นคู่หน้านะครับในส่วนของตัว Toyota altis คันนี้ครับ แล้วก็แผงประตูนะฮะแผงประตูเขายังเสริมในเรื่องของความหรูหราแล้วก็ความเป็นสปอร์ตด้วยการตัดแถบโครเมียมแล้วก็ในส่วนของตัว สีเบจมาให้ด้วยนะฮะ หนังสีเบจมาให้นะคะตัวแผงประตูนะครับทำให้มันดูมีความสวยงามมากขึ้นครับ ตัวนี้นะฮะเบาะนะครับสามารถปรับ manual ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกครับกระจกมองข้างของเขาเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวกระจกทั้ง4บานเนี่ยขึ้นลงแบบไฟฟ้าแต่จะเป็น one touch เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะฮะสำหรับตัวกระจกของเขาครับ แล้วก็กระจกมองหลังยังสามารถตัดลดแสงเองได้แบบ manual ครับรุ่นนี้ option น่าใช้ครับ ห้องโดยสาร confirm ให้ว่าใหม่มากครับไม่ได้แพ้สภาพภายนอกโดยรวมเลยนะคะเดี๋ยวเบียร์จะให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่แค่ 148,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมเลขไมล์ให้ดูนะครับ ตัวนี้รถปี 2014 แต่ว่าเลขไมล์แค่ 148,000 กิโลเมตรนะคะรับประกันได้เลยว่าตัวนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะไม่มีการกลับกอไมล์ใดๆนะคะ อัตราเฉลี่ยการใช้งานก็ถือว่าไม่ได้มากนะครับตัวนี้ก็คือรถปี 2014 ตกวิ่งปีละประมาณ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ 20,000 นิดๆครับโอเคสภาพโดยรวม confirm ให้ว่า 100% มากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยครับว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ มาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะตัวนี้ห้องเครื่องบอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆมาจากโรงงานมากๆเลยนะคะห้องเครื่องเรายังไม่ได้มีการเก็บงานนะคะสำหรับคันนี้รถยังเดิมๆนะคะแต่วันรับรถเนี่ยเรามีในส่วนของตัวบริการล้างขัดเคลือบสีทำความสะอาดทำสปารถให้อีกรอบนึงนะคะ อยากให้ดูในส่วนของตัวรถสภาพเดิมๆฮะจากออโต้59ออโต้คาร์ของเรานะฮะตัวนี้ครับฝาครอบห้องเครื่องยนต์ครับยังสมบูรณ์แบบมากแล้วก็ในส่วนของตัว เบ้าโช้คทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะเมสอาร์คยังอยู่ครบครับแล้วก็ชัดเจนสวยงามครับในส่วนของตัวเมสอาร์คของเขาครับ คานหน้ายังเหมือนเดิมนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มรวมไปถึงในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีครับ ด้านบนคะฉนวนกันความร้อนตัวนี้ไม่มีในเรื่องของการชำรุดหรือว่าฉีกขาดสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็สมบูรณ์แบบมากครับ เมสอาร์คด้านบนนะฮะอยู่ครบทุกจุดสวยงามทุกจุดนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวสติกเกอร์มอกนะฮะยังชัดเจนมากครับสำหรับคันนี้ครับ ไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะน็อตเดิมคานเดิมทุกอย่างไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับนะครับเดี๋ยวให้ซูมดูหัวน็อตเลยครับ ตัวนี้นะคะไม่เคยโดนถอดโดนขยับมานะคะในส่วนของตัวน็อตครับ สภาพโครงสร้างหลักยังมาจากโรงงานนะครับรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะฮะ รับประกันในเรื่องของชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีนะครับตัดต่อตัวถังเราไม่ขายนะฮะเราขายเฉพาะรถเดิมๆรถสวยๆให้กับลูกค้าเท่านั้นเองครับ โอเคครับสภาพโครงสร้างหลักทุกอย่าง confirm ให้ว่า 100% อีกเหมือนกันครับสำหรับห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ราคาครับแล้วก็โปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับ มาต่อกันที่ราคาของตัว Toyota altis คันนี้นะคะย้ำให้อีกรอบนึงว่ารถเป็นปี 2014 นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะคะ Toyota Corolla altis ครับราคาอยู่แค่ 49,000 บาทนะคะออกรถเริ่มต้นแค่ 59 บาทครับฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆเราไม่เก็บนะคะแล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วยครับรวมไปถึงรับประกันให้ว่าไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังมาเลขไมล์แท้นะคะ แล้วก็วันรับรถครับเรายังมีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสีแล้วก็ตรวจเช็คระบบรถให้กับลูกค้าอีกด้วยครับสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ จองเข้ามานะครับเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณเลยแล้วก็พร้อมด้วยบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นครับลูกค้าที่จองช่องทางออนไลน์มาฮะเราฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะฮะใครที่กำลังดูอยู่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถสวยๆรถดีๆเข้ามาให้ดูครับวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ